สวัสดีครับท่านผู้ชมครับประเด็นดังหลังข่าววันนี้เป็นตอนต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ผมมาคุยกับรองผู้ว่ากทมดร. Teerachon Manomaiphibul มาที่สถานีประตูระบายน้ำสามเสน ที่คุยกันเมื่อวานเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าใครได้ติดตาม ได้ฟังได้ดูเมื่อวานคนที่ถูกน้ำท่วมอยู่คงสบายใจขึ้นเยอะมองเห็นภาพเลยว่าจากนี้มาตรการป้องกันต่างๆที่ท่านว่านั้นเนี่ยน้ำจะไม่ท่วมอีกแล้วหรือถ้าท่วมอย่างน้อยก็ไม่ท่วมเท่าปีที่แล้วแต่ว่าปัจจัยจากภายนอกอันนี้ที่พูดหมายถึงในกทมนะฮะปัจจัยจากภายนอกนั้นต้องฝากไว้กับ คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำที่มาจากเขื่อนจะทำยังไงไป นั่นดูนอกเหนือความรับผิดชอบของกทม แต่ที่เรามาเจาะที่นี่ สำหรับพี่น้องกทมที่ถูกน้ำท่วมคราวนี้ ก็คงจะได้เห็นทิศทางว่าจากนี้ไปรัฐบาลจะทำยังไงรัฐบาลกับกทมตกลงกัน12ข้อว่าจากนี้ไปใครจะทำยังไงฉะนั้นใครได้ฟังเมื่อวานนี้ก็คงจะได้สบายใจในส่วนหนึ่งแต่วันนี้ รายการยังมีต่อ ข้อหาของกทม ความแคลงใจที่คนมีต่อกทมมีเยอะฉะนั้นวันนี้ไหนๆก็มาเจอรองผู้ว่ากทมแล้วขอซักไซ้ไล่เลียงหน่อยสิ่งที่คาใจคนกรุงเทพที่ถูกน้ำท่วม เขาคาใจเรื่องกทมหลายเรื่องผมจะได้สนทนากับท่านรองผู้ว่ากทมก่อนสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณภาคครับ
ครับขอพักสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าครับ
ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยมาก อุ๊ย ไม่ใช่แฟนนะคะ ลุยไหนลุยกันตลอด เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เจี๊ยบเสมอ ทุกฉากทุกมุมของเมืองไทย เที่ยวแบบไหนก็ประทับใจ เป็นเพื่อนสนิทคุณแม่มานาน แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทเจี๊ยบไปแล้ว นี่ไงคะ อนุสารอสทคู่มือนักเที่ยวที่คนไทยภูมิใจ
วันนี้ ชีวิตที่เปลี่ยนไป อาจทำให้ความรู้สึกที่มีต่อสายน้ำไม่เหมือนเดิม แต่เราเชื่อว่า เพียงเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างเกื้อกูล สายน้ำที่เรารักและผูกพันจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมและอยู่กับเราอย่างยั่งยืน
ผมอยู่กับรองผู้ว่ากทมดร. Teerachon Manomaiphibul ท่านรองครับท่านรอง
สวัสดีครับ
คงได้ยินกับหูตัวเอง เพื่อนคงถามอ่านหนังสือพิมพ์ฟังวิทยุดูทีวีกทมก็ตกเป็นจำเลยนะคราวที่แล้ว
ครับ ครับ
ข้อหาที่หนึ่งก่อน ไม่ยอมให้น้ำผ่านกรุงเทพ ถ้ายอมให้น้ำผ่านกรุงเทพให้น้ำท่วมเสียบ้าง คนที่อยู่เหนือเหนือขึ้นไปแถวแถวดอนเมืองแถวแถวสายไหมแถวแถวปทุมธานีเขาก็ไม่ยับเยินขนาดนี้ เวลาตอบปัญหาเนี้ย ท่านลองตอบเขาว่ายังไง
คือจริงๆต้องตอบว่ากทมเนี่ยยอมให้น้ำผ่าน นะยอมให้น้ำผ่านแล้วเราอยากให้ผ่านใน ช่องทางที่ถูกต้อง คือไม่ให้ผ่าเข้ามากลางเมืองนะฮะจะเห็นได้ว่าตอนที่ผมเข้าไปประชุมในคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำนะสิ่งแรกที่ผมขอเลยก็บอกให้เปิดประตูระบายน้ำตรงคลอง6วาสายล่างระหว่างคลอง6ถึงคลอง13คือคลอง7 8 9 10เนี่ยให้เปิดลงมาเลยนะฮะเพื่อให้น้ำมันไหลผ่านฝัชเวย์นะฮะเพื่อให้ฝัชเวย์ทำงานอันนี้อันสำคัญมากอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือให้สถานีสูบน้ำ ของกรมชลประทานเนี่ยตรงรอยต่อของกทมเนี่ย ตรง คลอง6วาสายล่างนะฮะ ตรงหนองจอกคลองแสนแสบและตรงคลองประเวศ3จุดตรงนี้มีเครื่องสูบน้ำ52ตัวสูบน้ำได้วันละ13ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยบอกขอให้เปิด 100% เลยนะฮะซึ่งที่ผ่านมาตอนต้นเดือนมกราเนี่ยไม่ได้เปิดเลยสักเครื่องนะด้วยอาจจะเป็นเรื่องมวลชนเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะ พอที่ประชุมตัดสินใจเปิดเครื่องเนี่ยก็คือน้ำออกไปทางบางปะกงได้วันละ13ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเสร็จแล้วดึงน้ำลงไปทางใต้นะครับเพื่อผ่านไปที่สมุทรปราการลงไปที่อ่าว ปากอ่าวนะแต่ว่าไอตัวที่ลึงเข้าฝัดเวเนี่ย มันเดินช้าไปนิดหนึ่งคือไปเปิดเอาเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำเข้ามาแล้วนะฮะมันเลยไม่ค่อยทันการ
ไม่ค่อยทันการ
เพราะฉะนั้น เมื่อการประชุมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาที่เมื่อวานได้เรียนให้คุณสุภาพทราบนะฮะว่า ถ้าเราไม่ไปขวางที่คลองระพิพัฒน์ปล่อยให้น้ำไหลลงมาเรื่อยๆนะครับมาถึงคลองรังสิตมา6วาไล่ต่อผ่านกรุงเทพไปสมุทรปราการลงปากอ่าวเนี่ย
ทำไมไม่ทำอย่างนั้นยอม
ก็คือ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็คือ70กิโลคูณ15กิโลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งเมื่อปี 2538 คือปล่อยให้น้ำมาไหลตามฝัดเวตามธรรมชาติลงมาเนี่ยมันจะโดน10เซน20เซนไม่เป็นไรนะแล้วเราไปแก้ตรงคอสะพานติดเครื่องผลักดันน้ำบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันก็จะแก้ปัญหา ปีที่แล้วเรารอดมา29เขตเพราะกทมเนี่ยยอมให้ผ่านตรงฝัดเวตรงนี้
แต่ที่นี่มันไม่อย่างนั้นเลยดิคนที่เขาอยู่สายไหม
ครับ ครับ ครับ
อยู่แถวแถวดอนเมืองสายไหมปทุมธานีลำลูกกาน้ำก็ท่วมบ้านอยู่แค่นี้นะ
ครับ
เขาบอกแหมปล่อยให้ผ่านกทมซะบ้างนิดๆหน่อยๆมันก็ลงทะเลไปเลย
ครับ
ตรงเนี้ยที่เขาถามว่าทำไมไม่ยอม
คือมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าถ้าหากเราปล่อยตรงนั้นเนี่ยพอมันจัดการผิดคือน้ำเนี่ยมันควรจะไปทางคลอง6ถึงคลอง13แต่ปล่อยให้เข้ามาตรงกลางคลอง1ถึงคลอง6เนี่ยมันก็เข้ามากลางเมืองเราลองจินตนาการว่าถ้าปล่อยให้น้ำมาถึงสยามสแควร์ผ่านวังสวนจิต ผ่านวังสระปทุมเข้าไปที่สีลมไปถึงพระโขนงเนี่ย50 เขตจะไปหมดเลยครับ
ไปหมดเลย
นั่นคือสิ่งสำคัญซึ่ง
เอาไปหมดเลยมันก็อยู่ไม่นานไม่ใช่เหรอก็ไปหมดเลยก็
โอ้แต่มันจะเป็นการวินาศสันตโลครั้งยิ่งใหญ่เลยครับนั่นหมายถึงกระแสไฟฟ้าดับที่ท่านนายกพูดนะฮะก่อนที่จะมีการตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเนี่ยบอกว่าถ้าช่วงต้นเดือนตุลาถ้าไปดูเทปเก่าจะเห็นว่า50 เขตต้องจมน้ำหมด เราต้องอยู่กับมันสัก2 เดือน บางทีอาจจะต้องสูงเมตร 50จะเป็นอย่างนั้นนั่นคือเหตุการณ์
แต่ว่าถ้าคนก็แคลงใจว่าเอ๊ะถ้ากทม ได้เตรียมการลอกคูคลองไว้แล้วก็ใช้ระบบสูบน้ำอย่างเต็มที่มันก็ไม่น่าจะอยู่นานมันก็น่าจะไหลลงทะเลไปได้สิเพราะมีคนไปบอกนี่ แถวแถวบางปูบางพลีไม่มีน้ำมาดูตามคลองเทเวศน้ำแห้งคลองแสนแสบข้างทำเนียบก็ไม่มีน้ำเอ๊ะ ก็แปลว่ากทมไม่ยอมให้น้ำเข้ามา นี่เขาสังเกตนะ
ครับแห้งเพราะเราเปิดเครื่องสูบน้ำ
เดี๋ยวในภาพจอจะเห็นนี่เวลาเครื่องสูบน้ำลักษณะจะเป็นที่เห็นอย่างในภาพเนี่ยนะ
ครับ ครับ
คือหมายถึงว่าเวลาเปิดแล้วเนี่ยระหว่าง
น้ำมันก็จะลงไปเลยฮะ
ลงไปเลย
ครับมันก็เลยดูแห้ง ทำไมต้องให้แห้งแห้งเพื่อให้มีความลาดเอียงสมมติถ้าคลองมันเสมอกันหมดเนี่ยนะฮะน้ำต้นน้ำมันก็ลงมาปลายน้ำไม่ได้เพราะเราต้องกดน้ำให้เอียงลงนะฮะเมื่อดูบน้ำตรงปลายทางให้น้ำแห้งเนี่ยน้ำจากต้นน้ำมันก็จะไหลลงมา
อ๋อ
อันนั้นคือสาเหตุที่ว่าทำให้ปลายทาง
แต่ว่าคนก็ไปเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคลองในกรุงแห้งหมดเพราะทางเหนือเขายับเยินกันอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ ฮะ ครับ
ปล่อยให้มันปริ่มบ้างยังพอทนได้อ๋อไม่
นั้นน้ำก็จะไม่ไหลเลยครับเหมือนเรามีสมุดสักเล่มนะฮะเราก็ดินสอวางไว้บนสมุดเนี่ยมันไม่เคลื่อนที่ฮะแต่ถ้าเรายกสมุดขึ้นเนี่ยดินสอมันจะไหลลงไปตรงข้างใต้นั่นก็คือสิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่งเรื่อง
น้ำไม่ไหลนะ
gradient
อ่า
ก็คือความลาดเอียง
อ่า
ต้องให้น้ำมีความลาดเอียงหมายถึงปลายทางตรงกลางเมืองตรงประตูระบายน้ำที่จะออกเจ้าพระยาเนี่ย
อ่า
ต้องกดให้ต่ำที่สุดก็คือสูบใช้เครื่องเนี่ยสูบเต็มที่
ต้องกดให้ต่ำที่สุด
100% จะเห็นได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยค่าสูบน้ำอย่างเดียว300 กว่าล้าน
300 กว่าล้าน
ก็คือเราเดินกระแสไฟฟ้าเต็มที่ทุกสถานีสูบน้ำเพื่อให้น้ำออกไปปากอ่าว
ฉะนั้นภาพที่เห็นอยู่ในจอเมื่อกี้ที่ลองทดลองเปิดให้ดูเนี่ย ยืนยันว่า กทม ได้ระบายน้ำอย่างสูบน้ำออกอย่างเต็มที่
เต็มกำลังเลยครับคือเรียกว่าทำเกินร้อยอย่างที่เรียนนะฮะ
ทำเกินร้อย
สถานีสูบน้ำธรรมดาสมมติมีที่นี่มี15เครื่องถ้าจะเปิดธรรมดาเนี่ยควรอาจจะต้องเปิดสักประมาณ12เครื่องเป็นอย่างมาก10 ถึง 12 เครื่องอีก3 ถึง 5 เครื่องต้องพัก เพื่อให้เขาหมุนเวียนคือเครื่องเวลาเดินไป16ชั่วโมงเนี่ยต้องให้พักบ้างไม่งั้นเครื่องจะร้อนหรือ8ชั่วโมงพักมันต้องมีการหมุนตลอด
ครับ ครับ
ในการหมุนอย่างเงี้ยในช่วงที่น้ำมาเยอะๆเนี่ยเราตัดสินใจเปิดหมดเลย เปิดจนที่บางซื่อเนี่ยพังไปเครื่องหนึ่งนะฮะไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งซึ่งบางทีคนไม่เข้าใจมาถึงเอ๊ะทำไมอีก5เครื่องไม่เปิดจริงๆก็คือมันเป็นเวรที่ต้องเปิดพักเพื่อให้เครื่องทำงานได้
แล้วอีก เรื่องหนึ่งท่านรองจะมีคำตอบยังไง คนที่อยู่ซอยแสนแสบตั้งแต่บางชันแถวโน้นต้นแสนแสบเนี่ยนะ น้ำเยอะ สูงร้อยประมาณ100 กว่าเหนือระดับน้ำทะเล พอมากลางคลองแสนแสบไม่มีน้ำพอไปดูน้ำที่จะส่งอุโมงค์ยักษ์ไปพระรามเก้าน้ำนิดหน่อยพอไปถึงคลองพระโขนง เกือบจะไม่มีน้ำให้สูบทำไมมันเป็นอย่างนั้น
ก็แบบเดียวกันฮะก็คือมันถูกสูบแต่ว่าพอเป็นอุโมงค์เนี่ยมันสูบจากข้างใต้มันน้ำมันลงไปที่ซ้ำนะเราทำลงไปลึก20
อืม
เมตรเนี่ยนะฮะพอลงไปลึก20
อืมอืม
เมตรแล้วก็สูบจากข้างล่างขึ้นมาด้วยกำลังที่สูบเต็มที่น้ำมันก็จะกดลงไปแห้งเหมือนกับตรงนี้ฮะเราดูที่ประตูระบายน้ำลักษณะเดียวกันหมดเลยคือเราจะต้องกดให้แห้งที่สุดเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งที่กทมทำด้านตะวันออกก็คือให้ฝัดเวทำงานด้านเหนือที่ท่านรัฐมนตรีสุกำพลไปช่วยทำบิ๊กแบกเนี่ยซึ่งบางคนเห็นเป็นผู้ร้ายนะฮะ
อืม ฮะ ฮะ
จริงๆก็คือเป็นพระเอกเป็นตัวที่ช่วยชะลอน้ำก็คือการเสริมคันพระชำริ
ครับ
นะฮะส่วนตะวันตกเนี่ยจะเห็นว่าพระรามสองทำไมน้ำไม่ท่วมก็เพราะมีแก้มลิง76ตารางกิโลเมตรซึ่งคนบอกเออทำไมมันแห้งผากงั้น
อืม ฮะ
แห้งผากก็เพื่อให้น้ำมันไหลลงมาเติม
ครับ
พอมันแห้งเนี่ยน้ำมันก็ผ่านคลอง ลาดมนตรีคลองสนามชัยมันก็ทำให้พระรามสองไม่ถูกน้ำท่วมครับ
อืม อืม นึกถึงบิ๊กแบกที่ท่านพูดเมื่อกี้คราวที่แล้วเนี่ย ฝั่งโน้นน้ำท่วมฝั่งนี้น้ำแห้งจะตีกันตายลื้อกันไปลื้อกันมาเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ที่ประชุม ในที่ประชุมที่ทำเนียบเมื่อ2 วันได้ยินว่าทางกทม ได้หยิบเรื่องนี้มาพูดเหมือนกันบอกว่าช่วยไปอธิบายกับประชาชนหน่อยนะเวลาเกิดเหตุอย่างนี้
ครับ
มันเป็นยังไงเป็นยังไง
คือเราอย่างนี้ฮะเราเรียนว่าในการแก้ไขปัญหาในอนาคตเนี่ยสมมติคลองมหาสวัสดิ์ถ้าจะทำเขื่อนเนี่ย
เออเออเออ
อย่าทำแต่ฝั่งกทม
เออ
ฝั่งนนทบุรีต้องทำด้วยไม่ใช่กทมสูงกว่านนทบุรี50
อ่า
เซนพอน้ำมาเอาเมืองนนท์ท่วม50 เซนแต่กทมไม่ท่วมเพราะฉะนั้นต้องประสานกันเหมือนกันพื้นที่6
ฮะ ฮะ
วาสายล่างเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฝั่งปทุมธานีกทมเนี่ยถ้าจะยกคันกทมก็ต้องยกคันของปทุมด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องจัดสรรให้จังหวัดด้วยงบประมาณ มันจะได้
ไม่ใช่ปล่อยให้คนตีกันอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับแล้วก็สัญญาณที่ดีก็คือเรื่องที่ทหารเรือจะไปช่วยเครื่องติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยก็จะดึงทั้งปทุมนนทบุรีผ่านกทมแล้วดึงสมุทรปราการออกไปทางสมุทรสาครเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยจะดึงน้ำออกทะเลเพราะฉะนั้นแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำบางปะกงต้องช่วยกันทำหน้าที่ครับ
ประสบการณ์คราวที่แล้วเนี่ยในฐานะท่านรองเป็นวิศวะแล้วก็ดูเหมือนว่าศึกษาเรื่องน้ำ มามากก่อนจะมารับหน้าที่เนี่ยนะ
ครับ
ประสบการณ์คราวที่แล้วถ้าจะเอา มาเผชิญกับน้ำในคราวต่อไปเนี่ย อะไรคือความผิดพลาดที่ท่านรองคิดว่าจะยอมให้เกิดอีกไม่ได้ในคราวหน้า
ก็คือการไปกันน้ำที่ คลองระพิพัฒน์ การไปกันน้ำที่คลองระพิพัฒน์20 กิโลเมตรสูง3.50 เมตรคือผมสองคนยืนเนี่ยประมาณยอดตรงนี้นะฮะ
อันนั้นคือตัวแปรสำคัญเลย
แล้วมันจะทำให้เกิดแรงดันมหาศาล แรงดันขนาดที่ว่าทุกความสูง1เมตรเนี่ยแรงดัน 1,000 กิโลต่อตารางเมตรเพราะฉะนั้น3เมตร50เนี่ยเฉพาะส่วนที่เกินขึ้นมาเนี่ยนะฮะแรงดันเนี่ยคือ 3,500 กิโลต่อตารางเมตรถ้า
นั่นคือเหตุผลที่พังหมดเลยประตูน้ำพังหมด
คลองหนึ่งฝั่งตะวันตกของเจ้าพระยา 14 บานนะฮะแล้วมันก็โถมเข้าอยุธยานิคมอุตสาหกรรมก็เรียบร้อยปทุมเรียบร้อยนนทบุรีฝั่งธนไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้มันไหลมาเรื่อยๆตามคลองนะฮะตามทุ่งอยู่ในทุ่งบ้าง10 เซน20 เซนเข้าคลองซอยต่างๆรีบดึงลงไปปากอ่าวนิคมอุตสาหกรรมก็จะไม่เป็นไร นิคมลาดกระบังเนี่ยเราก็ท่านไปช่วยที่บางชันท่านดร.สมเจตไปช่วยที่ลาดกระบังเนี่ยเราปิดล้อมกันแทบแย่
ที่จริงก็หลายฝ่ายช่วยกันทำฮะ
นะฮะแล้วก็หลายๆส่วนช่วยกันซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าถ้าทุกฝ่ายช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วก็อย่า